ท่า Pike pushups ท่านี้ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อหลังแขน หรือที่คนไทยเรียกกันว่าการวิดพื้นแบบทรงเอนั่นเอง ท่านี้ควรปรับฟอร์มเรื่องหลังให้ตรงก่อนนะครับ เวลาที่เราวิดพื้นลงไปควรทิ่มลงไปตามแนวลูกศร และเวลาเราดึงกลับก็ดึงกลับตามแนวลูกศรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเนี่ยไม่ควรดึงขาเข้ามาใกล้มาก เพราะว่ายิ่งดึงขาเข้ามาใกล้มากน้ำหนักที่กดลงไปที่หลังแขนและไหล่ก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเอง พอฝึกจนเริ่มแข็งแรงแล้วก็ให้เราเพิ่มระดับความยากในการดึงขาเข้ามา เพื่อพัฒนาความแข็งแรงในขั้นต่อไป พอเราฝึกในท่านี้จนมีความแข็งแรงแล้วก็จะปลดล็อกในท่าต่อไป โดยการฝึกบนพื้นต่างระดับ ให้เราหาพื้นต่างระดับในระดับที่เราคุมได้ ยิ่งพื้นต่างระดับมีความสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะยิ่งมีน้ำหนักนั้นกดลงไปที่ไหล่และหลังแขนมากขึ้นเรื่อยๆ พอกล้ามเนื้อของคุณมีความแข็งแรงมากขึ้น และมีความทนทานมากขึ้น มันก็จะเกิดการปลดล็อกแบบตามระดับขั้นบันได พอกล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อหลังแขนของคุณมีความแข็งแรงและมีความทนทานมากขึ้น มันก็จะเกิดการปลดล็อกไปในท่าขึ้นของ handstand หรือกึ่งวิดพื้น handstand นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านี้น้ำหนักจะกดลงไปที่กล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อหลังแขนของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักตัวนั่นเอง